ศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาราชนครินทร์ ขอต้อนรับท่านผู้ปฏิบัติธรรมที่เข้าร่วมอบรมสติปัฏฐานภาวนา หลักสูตรเข้มข้นทุกท่าน ท่านทั้งหลายได้ผ่านการศึกษาระเบียบวินัยในการอบรมมาเป็นอย่างดี ก่อนกรอกใบสมัคร กล่าวได้ว่าทุกท่านเดินเข้ามาสู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ด้วยความตั้งใจจริง พร้อมและยอมรับที่จะทำตามระเบียบวินัย ที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมจัดขึ้น เพื่อความสะดวกสปายะต่อการปฏิบัติธรรมของท่านทั้งหลายเอง การปฐมนิเทศในช่วงเวลานี้ ขอสรุปทบทวนกติกาที่สำคัญและการปฏิบัติตนในขณะเข้ารับการอบรม ให้ทุกท่านทราบอีกครั้ง ข้อที่หนึ่ง ความเงียบ ผู้ปฏิบัติทุกท่านควรรักษาความเงียบทางกาย วาจา และใจ โดยไม่พูดคุยและสื่อสารกับบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม ทั้งการออกท่าทาง การเขียนโน้ต การสบสายตา หรือทำสัญญาณต่างๆ นับตั้งแต่เริ่มสมาทานศีลในวันพรุ่งนี้ จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ผู้ปฏิบัติสามารถพูดคุยกับพระวิปัสสนาจารย์และผู้บริการธรรมะได้ในกรณีที่จำเป็น เพราะปฏิบัติควรรู้สึกว่ากำลังปฏิบัติอย่างจริงจัง อยู่เพียงลำพังไม่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นทั้งสิ้น ข้อที่สอง ฝากสิ่งของที่จะทำให้กังวล เพื่อตัดความกังวลในขณะปฏิบัติธรรมของท่าน ทางศูนย์จึงกำหนดให้ท่านฝากสิ่งของมีค่า อาทิกระเป๋าสตางค์ กุญแจรถยนต์ อุปกรณ์การสื่อสารทุกชนิด โทรศัพท์มือถือทุกเครื่อง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หนังสือและเครื่องเขียนทุกประเภท สิ่งของเหล่านี้จะได้รับการเก็บไว้ในตู้เซฟเป็นอย่างดี ท่านจะได้รับของเหล่านี้คืนในวันเปิดวาจาก่อนจบการอบรมหนึ่งวัน ขอให้ท่านทั้งหลายจงตรวจสอบตนเองอีกครั้งว่า ได้ฝากของเหล่านี้แล้วหรือยัง ถ้ายังหลังจากปฐมนิเทศให้ท่านนำสิ่งของเหล่านี้ไปฝากให้เรียบร้อย ดำเนินการให้เรียบร้อย หากท่านรู้สึกอึดอัดและมีปัญหาที่จะฝากสิ่งของเหล่านี้ โปรดทบทวนความตั้งใจในการเข้าร่วมอบรมของท่านอีกครั้ง หรือปรึกษาผู้บริการธรรมะ ข้อที่สาม การรักษาเวลา ผู้ปฏิบัติต้องเข้าปฏิบัติให้ตรงต่อเวลาทุกครั้ง ถ้าท่านไม่ตรงต่อเวลา ระบบการอบรมจะไม่มีการขับเคลื่อน ดังนั้น ท่านจึงต้องให้ความสำคัญกับการรักษาเวลาเป็นอย่างยิ่ง สัญญาณระฆังจะดังครั้งแรกตอนตีสี่เพื่อปลุกท่าน หลังจากนั้นจะดังก่อนเวลาเข้าอบรม สิบห้า นาที ทุกรอบ ขอให้ท่านตรวจสอบเวลาแต่ละช่วงที่ตารางปฏิบัติด้านหลัง การรักษาเวลานอกจากการมาให้ตรงต่อเวลาแล้ว การทำกิจกรรมแต่ละกิจกรรมให้ตรงตามตาราง ก็ถือว่าเป็นการรักษาเวลาด้วย เช่น การอาบน้ำ ไม่ควรอาบน้ำก่อนเวลาตีสี่ เพราะจะเป็นการรบกวนผู้อื่น และเวลาปฏิบัติก็ไม่ควรลงไปอาบน้ำในห้องพัก ข้อที่สี่ การนั่งประจำอาสนะตน ตลอดระยะเวลาการอบรมท่านจะมีที่นั่งประจำ ขอให้ท่านนั่งในที่ของตนเท่านั้น ไม่ควรย้ายที่หรือเลื่อนเบาะที่นั่งด้วยตนเอง หากมีปัญหาเรื่องที่นั่ง เช่นผู้สูงอายุ ต้องการนั่งเก้าอี้ ขอให้แจ้งความประสงค์ต่อผู้บริการธรรมะ ข้อที่ห้า การแบ่งเขตผู้ปฏิบัติชายหญิง ศูนย์ปฏิบัติธรรมได้จัดแบ่งสถานที่เขตผู้ปฏิบัติชายหญิงไว้อย่างชัดเจน ทั้งในบริเวณปฏิบัติธรรม ที่พัก ที่รับประทานอาหาร ทางเดิน ห้องน้ำ เพื่อความสัปปายะในการปฏิบัติธรรม ท่านต้องรักษากติกาการแบ่งเขตให้เคร่งครัด ข้อที่หก การสัมผัสทางกาย ผู้ปฏิบัติไม่ควรสัมผัสแตะเนื้อต้องตัวผู้อื่น ไม่ว่าจะต่างเพศหรือเพศเดียวกัน ข้อที่เจ็ด การแต่งกาย ให้แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยอยู่ในชุดปฏิบัติธรรมทุกครั้งที่ออกจากห้องพัก อุบาสกให้ใส่กางเกงขายาวสีดำ เสื้อขาว อุบาสิกาให้ใส่ชุดเสื้อขาวสบายเฉียง ผ้าถุงดำไม่ติดเครื่องประดับ เช่น สร้อยคอ สร้อยข้อมือ หรือต่างหู ยกเว้นนาฬิกาข้อมือที่ไม่มีเสียง และกรุณาติดป้ายชื่อทุกครั้ง ข้อที่แปด การรับประทานอาหาร ที่รับประทานอาหารอยู่ชั้นล่างหลังชั่วโมงปฏิบัติ ขอให้พระภิกษุเดินลงไปก่อน ต่อจากนั้นให้ผู้ปฏิบัติหญิงและผู้ปฏิบัติชายตามไปเป็นลำดับเพื่อตักอาหาร ผู้ปฏิบัติทุกท่านจะมีที่นั่งสำหรับรับประทานอาหารของตน ให้สังเกตหมายเลขประจำตัว ไม่ควรย้ายที่นั่งด้วยตนเอง ผู้ปฏิบัติจะได้รับถุงใส่ภาชนะในการรับประทานอาหาร ในถุงจะมีอุปกรณ์ดังนี้ ถาดหลุม แก้วน้ำ ช้อนส้อม ช้อนกลาง ช้อนกาแฟและผ้าเช็ดถาด ผู้ปฏิบัติต้องดูแลและรักษาทำความสะอาดด้วยตนเองตลอดระยะเวลาการอบรม อาหารและเครื่องดื่มมีเฉพาะในเวลาที่กำหนด หลังรับประทานอาหารให้ออกจากบริเวณที่รับประทานอาหาร และกลับไปที่พักของตน เพื่อผู้บริการธรรมะจะได้ทำความสะอาดสถานที่ ไม่ควรนำอาหารไปรับประทานในที่พักของตน เพราะจะทำให้เกิดกลิ่นและสัตว์เล็กๆ เช่น มด แมลงสาบ หนูเข้ามารบกวน การรับประทานยามีผลต่อการปฏิบัติเป็นอย่างมาก ดังนั้น หากท่านมียาต้องทานเป็นประจำ หรือต้องการยาในกรณีเจ็บป่วย ควรแจ้งผู้บริการธรรมะให้ทราบ ข้อที่เก้า การสอบอารมณ์ ผู้ปฏิบัติจะต้องเข้าสอบอารมณ์กับพระวิปัสสนาจารย์ทุกครั้งที่กำหนด เพื่อติดตามผลความก้าวหน้าในการปฏิบัติ เมื่อถึงเวลาสอบอารมณ์ ผู้บริการธรรมะจะแจ้งท่านให้ทราบเป็นรายบุคคล ในชั่วโมงปฏิบัติ ขอให้ท่านปฏิบัติไม่ต้องกังวล ข้อที่สิบ การถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติสามารถสอบถามได้ในชั่วโมงสอบอารมณ์ หรือเขียนคำถามแล้วนำใส่กล่องคำถามทางด้านหลัง พระวิปัสสนาจารย์จะคัดเลือกคำถามที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติมาตอบในชั่วโมงไขปัญหาธรรม ข้อที่สิบเอ็ด ห้องพักของผู้บริการธรรมะ ที่ผู้ปฏิบัติจะสอบถามหรือขอความช่วยเหลือ ห้องพักผู้บริการธรรมชายจะพักที่ชั้นสามศาลาปฏิบัติธรรม ห้องพักผู้บริการธรรมหญิงพักที่ห้องสิบสองบริเวณรับประทานอาหาร ข้อที่สิบสอง ผู้ปฏิบัติควรติดตามข้อมูลที่จะประกาศให้ทราบเพิ่มเติมในแต่ละวัน พร้อมตารางปฏิบัติที่กระดานด้านหลังเสมอ ข้อที่สิบสาม การช่วยกันประหยัดน้ำไฟผู้ปฏิบัติในแต่ละรุ่นได้บริจาคบำรุงค่าน้ำค่าไฟ โดยหวังว่าผู้ปฏิบัติในรุ่นต่อๆไปจะได้มีน้ำไฟใช้อย่างสะดวก ดังนั้นทุกๆท่านควรใช้น้ำและไฟด้วยความตระหนักว่า เราจะใช้น้ำและไฟอย่างคุ้มค่า ให้สมกับที่ผู้บริจาคได้สละทรัพย์อันหามาด้วยความยากลำบาก และต้องถือเป็นหน้าที่สำคัญที่จะต้องช่วยกันประหยัด และปิดทุกครั้งที่เสร็จภารกิจ ขออนุโมทนาต่อเจตนาที่บริสุทธิ์ของท่าน ที่จะประพฤติปฏิบัติตามเส้นทางแห่งพระบรมศาสดา ขอให้ระเบียบวินัยที่ตกลงร่วมกันนี้ จงได้รับการรักษาไว้เป็นอย่างดี เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อท่านทั้งหลาย ขอให้ความตั้งใจที่จะรักษาระเบียบวินัย และความภาคเพียรปฏิบัติธรรมของท่าน จงอำนวยผล เป็นความสุขและความสำเร็จสมความปรารถนา ทุกประการ